าวนะว่าจะมีบริษัทแชร์ลูกโซ่ ถ้า พี่สองคนอ้าว
อะไรพี่สองคน
อ๋อ
เป็น คือจะพูดยังไงดีอ่ะ
ไม่ต้องไปพูดอะไรเฉยเถอะนะ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะตอนนี้กำลังจะเกิดมีบริษัทแชร์ลูกโซ่เกิดขึ้นถาม
เดี๋ยวก่อนนะแล้วมันสำคัญอะไรอ่ะ
อย่าไปใส่ใจเลยนะ
สำคัญอะไรที่ไหนอ่ะที่ว่าจะต้องรู้อ่ะ
เอาเข้ามากันนะกดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์
แล้วจะบอกว่าโดยมารยาทนะ
อย่าไปใส่ใจเลย
จะไปถามใครว่าเขาเป็นแฟนกันหรือเปล่าเนี่ยใช้คำว่าผัวเมียอย่างเงี้ยมันก็ไม่สุภาพนะคะ หรือว่าคุณเป็นคนสมัยยุคไหนอ่ะ
อ๋ออย่าไปใส่ใจเลยเขาถ่ายตัวเขายังถามเลยผมคือใครเพราะผมหาตัวเองไม่เจอ
ฮะ
ง่ายสุดเลยผมคือใคร เป็นรูปแมวกระโดด
ทำไม ทับโกรธเหรอ
ไม่ได้โกรธแต่รำคาญมันเหมือนไม่ค่อยอะไรเหมือนกับไม่ค่อยคนปัจจุบันเหมือนไม่ค่อยมีมารยาทไงพอบอกแล้วไปเรียนมึงกูมามากนะพอเรียนมึงกูแล้วจะเปิดบริษัท เจ้าทั้งหลายจงมาร่วมทุนนะอาจารย์ครับ ไปซอยสายลมไม่ถูกช่วยแนะนำให้ไปหน่อย
พหลโยธิน8ไง
ซอยพหลโยธินซอย8ซอยสายลมครับนะไปได้บอกเขาว่าบ้านหลวงพ่อไปลงวินมอไซค์ด้านหน้ามันจะมี พอไปจอดมันจะมีนี่ป้ายอยู่นะป้ายธนาคารไทยพาณิชย์อ่ะแล้วมันจะมีวินมอไซค์อ่ะอยู่ด้านหน้า คุณไปได้ที่นั่นได้หรือคุณนั่งแท็กซี่ไปเลยดีกว่าจะได้จบเรื่องไปนะ
แต่ถ้าแท็กซี่ไม่รู้ทางล่ะ
โอ้
เข้าไปเนี่ยมันจะมีทางแยก
แต่มีมอไซค์อ่ะมอไซค์ปากทางอ่ะ
ใช่
มอไซค์ปากทางอ่ะ
ไม่รู้ว่าคุณขับรถไปหรือว่าคุณจะนั่งรถเมล์ไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปถึงซอยอะไรพหลโยธิน8แล้วเนี่ยก็บอกมอไซค์ว่าไปบ้านสายลม
บอก มัน มันไม่มีที่เขาเรียกว่าบ้านหลวงพ่อก็ได้เรียกอย่างนั้นนะเพราะว่าปัญหามันก็คืออะไรรู้ไหม
แค่นี้เขาก็รู้แล้วแหละ
มันไม่มีที่จอดรถ มันไม่มีที่จอดรถ
อ๋อใช่ ขับรถไปไม่ได้
มันไม่มีที่จอดรถแต่เขาเรียกกันว่าพหลโยธินซอย8ซอยสายลมเขาเรียกว่ามูลนิธิหลวงพ่อปานถาวโร เขาเรียกกันตรงนั้นนะเขาเรียกบ้านหลวงพ่อพวกวินมอไซค์จะรู้จักกันปากทางนะซอย8มันจะมีพวกวินอยู่วินเนี่ยสังเกตง่ายๆถ้าเห็นป้ายธนาคารไทยพาณิชย์เมื่อไหร่ให้ลงแค่ลงเสร็จเขาจะเขียนว่าพหลโยธินซอย8ซอยสายลมให้ไปเดินเข้าไปทางนั้นนะแล้วมีวินมอไซค์อยู่ข้างหน้า
อืม คือนี่จะบอกว่าไปซอยพหลโยธิน8ให้ได้อะแล้วเข้าไปอ่ะนั่งมอไซค์ไปบอกเขาว่าไปบ้านหลวงพ่อบ้านสายลม
บ้านหลวงพ่อ แป๊บเดียวเขารู้เลยบ้านหลวงพ่อ
บ้านสายลมบ้านหลวงพ่อมูลนิธิอะไรนะ
หลวงพ่อปานถาวโร
เหมือนบ้านเออนั่นแหละอะไรที่เขา
เขารู้กันขอบคุณนะครับนะ
รู้กันแหละเพราะว่ามอไซค์ก็ไปรอที่ข้างหน้านั้นประจำอ่ะเห็นอ่ะ
ก็อย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะว่าถ้าคุณอยากปฏิบัติธรรมไปเถอะไปทำซะ นะ ขาออกมีวินมอไซค์ไหมมีเยอะแยะเลยวินมอไซค์มา
มีแต่ว่าต้องเป็นวันที่เขา